สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกันสำหรับกิลครึ่งแรกก็จะเป็นสังหารเอสปาด้าได้ damage เพิ่ม ห้า เท่า ตัวละครที่ตีสีแดงเนี่ยจะได้ damage เพิ่ม สอง เท่า ตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีฟ้าได้เนี่ยจะโดนหั่น damage เหลือหนึ่งในสอง แล้วก็ damage ไม่ตายก็จะโดนหั่นเหลือหนึ่งในสองเหมือนกันเนาะ แล้วก็ระวังติดอ่อนแรง เหมือนเดิมถ้าลงพวก Very Hard Nightmare ก็จะมีเรื่องของ link slot ที่ต้องรวมกันได้เกินเวลสามสิบขึ้นไปเนาะ ถ้าเป็น Nightmare เนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของคัมภีร์เพิ่มเข้ามาด้วยเนาะว่าต้องรวมกันได้เกินเวลสิบขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลย สำหรับตัวละครที่เป็นสังหารเอสปาดาตีสีแดงหรือว่าตีระยะไกลเนาะก็มีประมาณนี้ ซึ่งตัวละคร main เนี่ยแนะนำหลักๆก็มีแค่เคมบาจิเก้าปีกับบรูโน่เนาะ เคมบาจิเนี่ยก็แรงที่สุดแล้วเนาะเขาได้ทั้ง เอส พี ได้ทั้ง hit skill บวกสอง แล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็มีเรื่องของ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ เอส พี เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยด้วยเนาะก็ค่อนข้างทำให้ตัวเขาเนี่ยแรงมากๆเลย แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่ก็พอใช้ได้ก็คือบรูโน่เนาะบรูโน่เนี่ยเขาก็ได้ในเรื่องของเกจอยู่ เกจของเขาเนี่ยเมื่อทำงานเขาก็จะมี เอส พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เนาะแต่ว่าถ้าเกจเขาไม่ทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ตัวละครเขาเนี่ยเกจไม่ได้เก็บไวเนาะเขาไม่มี อาร์ บี ที่บอกว่ายิ่งฆ่ามอนจะเกจจะยิ่งเก็บได้ไวเนาะก็เลยทำให้เกจเขาเนี่ยก็ค่อนข้างช้าอยู่เหมือนกัน ก็เลยเป็นตัวละครหนึ่งที่ก็พอใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยดีเนาะ ส่วนตัวละครนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีตัวละครไหนที่น่าเอามาเป็น main สักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างเก่าแล้ว อย่างลูเคียที่เกิดใหม่ได้เนี่ยก็อาจจะพอใช้ได้ถ้าคัมภีร์แบบสูงสูงอย่างแบบ สามสี่ ทับอะไรขึ้นไปเนาะก็อาจจะพอใช้ได้ในระดับหนึ่งถ้าไม่มีตัวละครอย่างบรูโน่หรือว่าเคมปาจิจริงๆเนาะก็พอใช้ได้อยู่ ในส่วนของตัว sup เนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ สองสาม ตัวละครด้วยกันเนาะก็คือตัวแรกเลยก็คือลูเคียลูเคียได้อาบิตีกิลมาเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่ช่วย damage ได้ดีมากที่สุดในตอนนี้เนาะ รองลงมาเนี่ยก็จะมีอย่างดอนโดนี่ดอนโดนี่เนี่ยข้อดีคือเขามี super buff อยู่ใน skill สองเนาะก็ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือเขาเป็นสาย skill ก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างมีโอกาสตายสูงเนาะอีกตัวละครหนึ่งก็คือไอเซนเนาะไอเซนเนี่ยก็ดีอยู่เหมือนกันในการเอามาช่วยตีกิลเพียงแต่ว่าไอเซนเนี่ยเขาจะได้อาบิตีกิลมาแค่สองอย่างเนาะเขาจะไม่ได้เริ่มเพิ่มเพิ่มฮิตโจมตีปกติ ก็เลยค่อนข้างไม่ค่อยดีมาก แต่ว่าก็เอามา sup ได้อยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็ skill เขาไม่ได้มีเรื่อง buff หรือให้โล่อะไรเนาะแล้วก็เก่าลงมาหน่อยก็อาจจะมีอย่างโยรุอิจิก็พอใช้ได้เนาะถ้าเกิดเป็นดาวแดงก็พอเอามาเป็น sup กิลได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน นอกนั้นก็จะไม่ค่อยแนะนำเนาะ ตัวละคร buff ที่ตรงสายจริงๆเนี่ยมีแค่ดอนโดนี่เนาะที่ที่เป็นสาย skill แต่ว่าสายโจมตีปกติเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี ก็เหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดเราอยากได้ตัวละคร buff ก็พวกเนลคริสต์มาสเนโมคริสต์มาสหรือว่าคิเมเมดอะไรเงี้ยก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดเราใช้เคมบาจิเป็นตัวละครหลักเนี่ยเราก็อาจจะเอาอย่างอากรหรือว่าฮิราโกะที่เป็นร่างสีฟ้าเนี่ยมาเป็นตัวละครช่วย buff damage ก็ได้เนาะเพราะว่าเขามีอาบิทีมปาร์ตี้ที่แบบเพิ่ม damage skill อะไรเงี้ยให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาตีกิลกันแล้วก็ดึงประวัติเดิมมา ประวัติเดิมเราใช้เป็นเคมปาจิอากรแล้วก็เป็นเนลคริสต์มาสเนาะ ซึ่งทีมนี้เนี่ยเราใช้เพราะว่าหนึ่งเลยคือเคมปาจิเราห้าทับห้าเนาะก็เลยใช้เป็นแบบเน้นอากรเอามา เป็น buff damage ตัวของเคมเนาะแล้วก็เอาเนลมาเป็น buff ให้ super buff เนาะ เดี๋ยวเราใส่ของก่อน เพราะว่าพอไปเกิดพอไปทำดาวแดงปุ๊บของมันหาย เราจะใส่เป็นลูกบอลกะโหลกเป็นเราเป็นตารองเนาะ แล้วก็เป็นผ้าคาด เป็นทำดาวแดงได้ทั้งคู่นะสองอย่าง ส่วนลิงก์เนี่ยเราจะใส่เป็นเมื่อเลือดเต็มเนาะแล้วก็พวกลด cooldown อะไรพวกนี้เข้าไป แล้วก็เคมเนี่ยเราห้าทับห้าแต่ว่าเราไม่ได้อัพเป็นเวลสิบเอ็ดอะไรเนาะเราอัพเป็นแค่สิบ สิบ สิบไว้แล้วก็เป็น เอส พี สามดาวแล้ว ในส่วนของโบนัสก็เมื่อเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ เมื่อติดแผลฉกรรจ์เพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะเลือกเป็น เอส พี สองร้อยก็ได้อยู่เหมือนกันเนาะอันนี้เราเลือกเป็นแผลฉกรรจ์ไว้ ตัวละครถัดมาเนาะเราใช้เป็นอากรเนาะซึ่งอากรเนี่ยก็เน้นว่าให้ให้ยืนไหวก็พอเนาะไม่ได้อะไรมากแล้วก็หลักๆก็แค่เอาลิงโกะโมเกนแดงใส่เข้าไปให้อากรเพื่อเอามา buff ตัวเคมอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งอากรเนี่ยหลักๆเราก็เน้นเอาตัวละครเข้ามาใช้ในเรื่องของทีมปาร์ตี้เพิ่ม damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครที่เป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็ เมื่อยมทูตที่เป็นสีฟ้าทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หลักๆก็เอาตรงนี้มาใช้เนาะแล้วก็ใส่ลิงโกะโมเกนเข้าไปด้วย อากรเนี่ยเราก็อัพพวกคำพงคัมภีร์อะไรเงี้ยเอาให้ลงได้เนาะเพราะว่าเขามีเงื่อนไขอยู่ แค่นั้นเลย แล้วก็ตัวละครเนลเนลคริสต์มาสเนาะก็ใส่เป็นกระต่ายนอกกระต่ายปกติเป็นเหยื่อร่อนโลกไปเนาะส่วนลิงก็เน้นไปที่เพิ่ม damage โจมตีปกติไปเลยก็ได้เพราะว่าตัวของเคมเนี่ยเราห้าทับห้าเนาะเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างไว ก็ไม่ได้จำเป็นต้องให้เขามากด buff แบบอีกสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ buff รอบเดียวก็พอ เพราะว่าถ้าจบได้เร็วเนาะประมาณถ้าเหลือไม่ถ้าเหลือต่ำกว่าสี่สิบวิเนี่ยใส่ลด cooldown ก็จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเราแบบ เหลือแบบสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเนาะเรื่องลิงก์ที่เป็นลด cooldown ใส่แบบช่วย damage ไปได้เลยเพราะว่าเนลเขาสามารถตีทะลุเกราะ สีฟ้าได้เขาก็สามารถทำ damage ได้ประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้แรงเนาะ โดยเนลเราก็มีสามความมีเนาะก็เป็น เอ ที เค Critical แล้วก็พลังป้องกันเป็นเวลสิบหมดเลยโบนัสเนี่ยก็จะเป็นเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับเป็น เอ ที เค สองร้อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองลงดูเนาะ ทีมนี้เนี่ยเดิมเราเคยทำเวลาได้ห้าสิบวิเนาะก็เดี๋ยวมาลองลงกันดูป่ะ อ่ะ ห้าทับห้ามันก็แรงมากนะ skill อันนี้กด buff ไปด้วย แต่ข้อเสียคือถ้ามันไม่ตายแล้วเราไม่มี skill ก็ลำบากหน่อย ก็ประมาณห้าสิบใกล้ๆเดิมเนาะ ถ้าไม่ติดตรงเมื่อกี้ที่ skill skill หนึ่งไปแล้วมอนไม่ตายก็น่าจะเร็วกว่านี้ได้อีกหน่อย ห้าสิบ ห้าสิบจุดแปดประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะ จริงๆมันอาจจะเร็วได้มากกว่านี้ แต่เราก็ประมาณนี้เนาะ ก็เวลาเร็วขึ้นจากเดิมด้วยนิดนึงเนาะ เพราะว่าคะแนนมันขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเกิดเราสมมุติเราไม่มีเคมปาจิจริงๆบูโน่ไม่รู้ไหวไหมเนาะ ถ้าไม่มีเคมปาจิเนี่ย อย่างเคมปาจิเรามันห้าทับห้ามันก็เลยดูแบบค่อนข้างไหวเนาะ เดี๋ยวเราลองลองทีมลองเปลี่ยนตัวละครสักนิดละกัน ลองบูโน่สักหน่อย อยากรู้ว่าบูโน่ยังยังพอจะไหวไหม แต่ถ้าเล่นบูโน่เนี่ยก็ตัวละคร sup ก็น่าจะต้องเป็น ต้องเอาเนล ไม่ใช่เนล เอาลูเคียมาช่วย ช่วยทำ damage เนาะ เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราเปลี่ยนของใส่ของบูโน่สักครู่อ่ะเราใส่ของบูโน่เสร็จแล้วเนาะ ก็จะใส่เป็นลูกบอลกะโหลก เป็นของ เป็นไร้สังกัดเนาะ แล้วก็เป็นผ้าคาด แล้วก็ลิงก์เนี่ยก็เป็นลิงก์ที่เป็นลด cooldown แล้วก็เมื่อเลือดเต็มอะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งลิงก์เนี่ยมันก็เป็นเวลม่วงทั้งหมด ลิงก์ส่วนใหญ่เราที่เราเอามาลิงก์ให้กับพวกตัวละคร main เนี่ย ส่วนใหญ่เราเป็นเวลม่วงเนาะ แล้วก็ตัวละครก็จะเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าอากรใช้ไม่ได้ก็เอาลูเคียมา ลูเคียก็จะมาช่วย damage ได้เนาะ เป็นสายโจมตีปกติ คิดว่าถ้ามีลูเคียบูโน่อาจจะพอจบได้อยู่นะ คิดว่าเดี๋ยวมาลองหน่อย เพราะเราก็ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวขอลองหน่อย ใส่ของลูเคียก่อน อ่ะลูเคียเนี่ยเราจะใส่เป็นกระต่ายเนาะ กระต่ายปกติกระต่ายกระต่ายทอง แล้วก็จะเป็นในเรื่องของเยลลอโล ส่วนลิงก์เนี่ยก็เพิ่ม damage โจมตีปกติไปเลยเนาะ เพราะว่าลูเคียเขาไม่ได้มีเรื่องของ buff หรืออะไร ลูเคียเรามีแค่สองคัมภีร์เนาะ เป็น เอ ที เค กับ Critical แล้วก็โบนัสจะเป็นติดแผลฉกรรจ์เพิ่ม damage ซึ่งก่อนหน้านี้เราเอาไว้ใช้กับเข็มเนาะ เราไม่ได้เปลี่ยน อีกอันนึงเป็น เอ ที เค สองร้อย ถ้าจะเปลี่ยนก็อาจจะไปใส่พวกเลือดเต็มหรือไม่ก็เป็นในเรื่องของเฉียดตายก็ได้เนาะ เพิ่ม damage หรือว่าอย่างเราใช้ ถ้าสมมติเราไม่มีเข็มเนี่ย เราก็ใช้บูโน่ก็อาจจะไปใส่ว่าติดอ่อนแรงเพิ่ม damage แต่ถ้าเป็นเข็มก็เป็นแผลฉกรรจ์เนาะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็ใส่เป็นเนลคริสต์มาสเนี่ยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนลิงก์เนลคริสต์มาสนิดนึง เพราะคิดว่าบูโน่เขาไม่น่าไหว เราน่าจะใส่เป็นลิงก์ที่เพิ่ม damage ตีปกติ แล้วก็ลด cooldown เขาเป็นอันนึงเนาะ แล้วก็อีกอันนึงจะใส่เป็นลิงโกะมูเกนแดงเข้าไปแทน มาลองดู ไม่ได้เล่นบูโน่นานแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า หาลิงก์แบบนึง อ่ะ แล้วก็บูโน่เราเนี่ยสามคัมภีร์เนาะ เป็น เอส พี Critical แล้วก็เป็น เอ ที เค โบนัสเป็นเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เอช พี สองร้อย เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเหลือเวลาประมาณเท่าไหร่ทีมประมาณนี้ มา ไม่รู้จะจบไหมจ๊ะ บูโน่มันเกรดไม่ทำงานมันจะค่อนข้างเบาประมาณนึงเนี่ยเกรดมันเกรดมันไม่ทำงานเลยแบบ skill ไปสามรอบยังไม่ตาย ดีว่าได้ลูเคียช่วย ก็พอไหวอยู่นะคิดว่า ถ้ามีลูเคีย แต่เนี่ยเกรดเขาเก็บค่อนข้าง เก็บช้านะ ไม่งั้นต้องคอยตีแบบเก็บเกรดไปด้วยลำบาก ก็ถ้าพูดถึงความแรงเราว่ามันก็ยังพอไหวนะ คัมภีร์เดียวอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าประมาณสามก็โอเคอยู่ แต่เวลาไม่ได้เหลือเยอะเนาะ เดี๋ยวลองเล่น Extra Wave หน่อยว่าจะจบได้หรือเปล่า แต่น่าจะไหวอยู่นะ มีลูเคียช่วยละมั้ง เวลาจะพอไหม บอสอย่างนิ่ง เกือบไม่จบ บอสแม่ง โฉบไปโฉบมา skill โดนบ้างไม่โดนบ้าง แต่ก็บูโน่ก็พอเล่นได้เนาะถ้ามีลูเคีย ถ้าไม่มีเราว่าค่อนข้างยากอยู่ เวลาอาจจะไม่ได้ดีมากเนาะสำหรับบูโน่ก็ประมาณนึงแต่ว่าก็จบได้นะ แต่ว่าก็ค่อนข้างมีลูเคียด้วยก็น่าจะช่วยได้เยอะถ้าไม่มีเราว่าอาจจะไม่จบอาจจะหรือไม่ก็อาจจะจบแบบเฉียวๆน่าจะไหวอยู่มั้ง อ่ะเราเปลี่ยนทีมกลับมาเนาะเดี๋ยวเรามาลองทำเวลากับทีมนี้ดูสักหน่อยไป มา เกมมาติจริงๆถ้าเล่นดีมันก็เกินห้าสิบอยู่แล้ว เพราะแค่ skill หนึ่งก็ จริงๆไม่น่าเราลืมกด เราลืมกด skill ลืมกด อี เอ็กซ์ เฮ้ย เหลือมอน เอาใหม่แล้วกันมันเหลือมอน หรือลองกด อี เอ็กซ์ แล้วก็ skill หนึ่งโอ้โห ดัน skill ไม่ค่อยดีแล้วแหละ เฮ้ยอันนี้สวยอยู่ เร็วขึ้นไหมเนี่ยมองไม่ทันเดี๋ยวลองเล่นเอ็กต้าก่อน ก็ ไม่ได้เร็วขึ้น ใกล้ๆเดิม ห้าสิบ จุด ใกล้ๆกัน ต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวลองรีอีกสักหน่อยแล้วกัน ลองอีกสักตาสองตาไป
嬉しいな、野ざらし。
จริงๆรอบเมื่อกี้ก็เกือบดีนะ ขาดมอนนิดหน่อย ทำไมมันต้องเหลือมันอ๋อ เอาใหม่ รอบนี้ไม่ work
しいな、野ざらし。
น่าจะได้ประมาณห้าสิบนะ ปัญหาคืออ่ะไม่ตายซะด้วย โอ้มันเหลือมอนแบบ รอบนี้เก็บมอนไม่ค่อยดี ขาดนิดขาดหน่อย ค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ารีจริงๆมันก็อาจจะถึงแบบห้า ห้าสองห้าสามอะไรเงี้ยเราว่าน่าจะถึงอยู่มั้ง
しまいかよ。
ถ้าเกิดใช้ skill ดีๆ ก็น่าจะได้มากกว่านี้เนาะ แต่เราก็เล่นได้ประมาณนี้แหละ อ่ะ ตาท้ายแล้วกันนะ มา
嬉しいな、野ざらし。
มาลองดู ทำไมมันต้องเหลือนิดเหลือหน่อย ถ้าเมื่อกี้เวฟแรกไม่เหลืออะไรได้นี่จะดี มันช้าตรงนี้แหละ
思ったか。
มันดันเหลือนิดเหลือหน่อย ถ้าไม่ค่อย ถ้าไม่เหลืออาจจะได้ไวกว่านี้เนี่ย มันเหลือแบบ ถ้าเก็บมอนได้ดีก็น่าจะไวกว่านี้เนาะ แต่ก็ประมาณนี้แล้วกัน ห้าสิบ สำหรับเราก็ถือว่าโอเคแหละ
しまいかよ。
เวลามันก็ประมาณนึง ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับรอบนี้เนี่ยจริงๆก็ถ้ามีเข็มก็จะง่าย เพราะว่าเข็มเนี่ยค่อนข้างแบก damage ได้ดีมากๆเนาะ เพราะว่าเล่นทีมแบบประมาณนี้ก็ได้ จริงๆต่อให้คัมภีร์แบบไม่ห้าทับห้าทีม ทีมนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ ถ้าเกิดเราไม่มีลูเคียหรืออะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าแบบไม่มีเข็มเงี้ย มีบูโน่ก็พอใช้ได้ อย่างบูโน่เมื่อกี้เราก็ลองไปตาหนึ่งเนาะ ก็เล่นจบได้อยู่ แต่แค่ว่ามีลูเคียด้วยก็น่าจะดีกว่า ถ้าไม่มีเราว่าอาจจะยากหน่อย เพราะว่าลิงก์ก็ต้องแน่นประมาณหนึ่งเนาะ คัมภีร์ก็บูโน่เราสามคัมภีร์ด้วย ถ้าแค่หนึ่งคัมภีร์เนี่ยเราว่าอาจจะ เฉียวๆหน่อยเนาะ เวลาอาจจะเกือบจบหรือไม่จบก็น่าจะ เฉียวๆอยู่เหมือนกัน โอเค ก็สำหรับรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะกิว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์นะพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย